เอาก็เป็นเอียงๆเอา สวัสดีจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า หมกปลา หมกปลาฝรั่งเศสจ้า ปลาเมลัง มันหนึบๆคือกับอันปลาคอหรือปลาช่อน ปลาดุกนี่ไหมจ้า คือกัน นำเสนอนี้ อะไรแดงๆ พุ่นเหนียวตุยๆ มันเป็นลาบเลือดเด้จ้า สตรอเบอรี่ อันแยมสตรอเบอรี่เฮ็ดเองจ้า เฮ็ดกับมือเลยพุ่น เอามือเฮ็ด <laughs> สิกินให้เบิ่งกินกับข้าว แซ่บแซ่บพี่น้อง แบบ low fat นี่ไหมจ้า ใส่น้ำตาลไม่เยอะ อืมเฮ็ดมื้อเช้านี่โลนึง คำข้าวตุ้ย อืม ชื่นใจจ้า อืมข่อยก็เฮ็ดแซ่บเลยพี่น้องมึงดู หวานหวานเปรี้ยวๆ หวานบ่หลายจ้า อืม สุดยอด มีต้นสตรอเบอรี่พร้อม ธรรมชาติ ไม่มีสารปรุงแต่งอะไร น้ำตาลสตรอเบอรี่ น้ำนิดหน่อย สามอย่าง เป็นแยมสตรอเบอรี่พี่น้องเอ้ย อืมจะคำเนี่ย สุดยอด แซ่บ ทอดไข่ใส่เห็ดฝรั่งจ้า คล้ายๆเห็ดเข็มทองล่ะ แต่รสชาติมันมันแต่มันสิมีกลิ่นหอม อืม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ พ่อค้าผลไม้เอามาให้จ้า มันใกล้ตลาดวายแล้วเนาะ เพิ่นเอามาให้แบบว่ามันเหลือเลือกนะจ้า อืม มันแบบว่า สภาพมันประมาณว่าใกล้เน่าแล้วก็ใกล้สภาพดีนะจ้า <laughs> แต่ข่อยก็บ่ฮิจ้า ไม่ฮิหมายความว่าได้หมดถ้าสดชื่น เอามาเฮ็ดแยมจ้า ข่อยเป็นคนแบบว่า ปฏิเสธคนบ่เป็นนะพี่น้อง ยิ่งเป็นของฟรี หมกปลา ใส่ผักอีตู ใส่ผักชี ของที่มันสิใกล้สิเน่าสิเสียเอามาเฮ็ดแบบว่าแยมจ้า เฮ็ดให้มันแบบมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นสินะจ้า เอามาหกถาดเด่นซื้อพี่น้องนะเอาไปพุ่น หมักส้มโอหน่อย ขวางมือสตอ โอ้ยแผนกกันแกสตอไปโรงเรียนแล้วจ้าไปเฮ็ดงานแล้ว ลืมแกะไปเนาะ พี่อาหารข่อย สุดยอดเลยอันหมกปลาไหมพี่น้อง หมักพริกหมดกินแล้วเด้อจ้า ทอดไข่ซื่อๆก็มากินออกคลิป <laughs> เอามันแซ่บเนาะ อืม ส่งท้ายแขว มื้ออื่นจะไปถอนแขวจ้า ตอนนี้โตนให้พี่น้องเอ้ย อยู่น้ำข่อยจะว่าโดน <laughs> สี่สิบกว่าปีแขวเล่มเนี่ย สิไปแล้วมื้ออื่นนัดหมอ อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปเคปเคปพะนะ คลิปกิน โดนเติบไปเด้อจ้า สิไปถอนแขว แล้วเพิ่นก็สิใส่แขวเล่มใหม่ให้น่ะ อืมออกในเกลี้ยงว่ะ ใส่แขวเหลี่ยมไม่ให้ก็เจ็บคือกันเด้พี่น้อง เพิ่นเอาอั่นน็อตน่ะ ขันเข้าไปในเหงือก เป็นแบบว่ารากฟันน่ะจ้าให้มันเกาะฟันเฮาน่ะ เจ็บอยู่ กินอำลาแขว อืมลืมมาซ่อน เหนียวตุ้ยๆจ้าใส่ข้าวเบื่อไหม อืม อืม ปากก็อ้ารับอ้ารับ อืม บ่เคยปฏิเสธจักเที่ย อืม ปลามันๆจ้ะ อืม จำฮอดมือ อืม มีอั่น เอฟ ซี คนหนึ่งเลาบอกว่า ยาย ขานชื่อข่อยออกอั่นสื่อแหน่ ข่อยจั่งสิได้นอนตาหลับพะนะ <laughs> ชื่ออั่นคุณอั่น คุณสำเภาสุขเกษมเด้อจ้าเว้าออกสื่อแล้วเด้อคุณสำเภา นอนซะ <laughs> แลงนี่นอนให้มันหลับ มันก็เหนียวตุ้ยๆจั่งซี้พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่จ้า <laughs> คืออาหารเป็ดเนาะ ให้พวกเจ้าเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่เด้อจ้า ดำๆนี่บ่แม่นไหม้เด้ มันเกือบไหม้ซื่อๆ <laughs> โอ๊ย แซ่บคือเก่า เพราะว่าสีกินง่าย <laughs> ว่าแต่เข้าปากหลม สีกินได้ทุกอย่าง อืม ข้าวก็เหนียวดีดีพี่น้องเอ้ย สมชื่อเป็นข้าวเหนียวจ้า ถ้าบ่เหนียวเขาก็เอิ้นว่าข้าวเจ้าแล้วแม่นบ่จ้าพี่น้อง <laughs> ต้องใส่มือด้วยพี่น้อง อืม อืม กระดูก <laughs> อืม แซ่บจนลืมบ้านเลขที่ อุ้ย ฝูงบินต่ำ แผนกไล่แมงมันไปโรงเรียนจ้า ไปแล้ว กลับมากินข้าวบ้าน มี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ชอบค่ะ ติดตามตลอด ชอบที่ เป็นคนกินไม่มูมมามพะนะ <laughs> ใครละอยากอายล่ะพี่น้องบัดนี้ บางคลิปกับกับมูมมามไม่ได้จ้า คิดอยากอายย้อนหลังไหม <laughs> เพิ่นอุตส่าห์ทวง เพิ่นอุตส่าห์ส้ม หวังว่าเพิ่นคงสิบ่บ่ไปเปิดเบิ่งอั่น <laughs> ไปพ้อคลิปที่ว่ากินมูมมามเนาะจ้าเนาะ กินหลายแบบหลายสไตล์จ้า แล้วแต่ชนิดของอาหาร อืมสตอ อืม หมกใส่นี่ไหมจ้า หมกใส่หม้อ <laughs> ถ้าหมกใส่กระทะมันก็สิเป็นทอดเนาะ เว้าเล่นเด้อจ้า อืมเข้าไปกันหมดกล้องเลยพี่น้อง อืม ตายตาย ข่อยมากินข้าวแซ่บเด้อพี่น้องอืม ตอนแรกว่าสิไปขอยายาสร้างนำหมอให้หมอเขียนยาสร้างให้ กินข้าวแซ่บนะจ้า มื้อนี้คงสิเปลี่ยนใจแล้วล่ะ <laughs> อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืมตอนใหญ่ๆเลยเนี่ย มันมันมันดีดี ของหวาน น้องเอ้ยกินจั่งซี้ล่ะจ้า ข่อยแบ่งใส่ขวดแล้ว ได้ขวดน้อยหนึ่งขวดน้อยหนึ่งกับอันนี้ข่อยสิตุ้ยกินนะจ้า ขวดน้อยส่ำนี้หนึ่งใส่ในตู้เย็นไว้ให้ไอ้เถิง ไอ้ อีหล่านางบ่กินสตรอเบอรี่แบบนี้จ้าอืมของข่อยข่อยสิกินกับข้าว ไว้สบายข้าวแซ่บ อืมแซ่บแต่พี่น้องนะสตรอเบอรี่กวนไหม ข้าวก็แห้งมาแล้ว เหนียวตุ้ยๆ อันนี้หัวมันจ้ะ ใกล้หมดแล้ว ไปแล้วจ้ะ คลิปเนี้ยมันโหลดยากพี่น้องเอ้ย เมมก็เต็มแล้ว ได้แต่ละคลิปด้วยจ้ะได้คลิปนึงเราก็ต้องไปโหลดลง YouTube ตุนคลิปก็บ่ได้เมมมันเต็มโหลดยากไปแล้วเด้อจ้ะ เหม็นปลาแดก